ต่อกันเลยเนาะ ระหว่าง part นี่ผมไปอัปเกรดปืนมาละ ได้เป็น sniper มานะ แล้วก็ส่วนยานของเราเนี่ยผมอัพเป็น shotgun ไปละ damage ประมาณ สามพัน น่าจะพอสู้ยานแม่ได้ละ อันนี้ก็เป็น sniper ไปนะ เออส่วน quest ของเราเนี่ย phase สองเหลือแค่อันเดียวใช่ไหม แต่ว่าผมหาไม่เจอเลย ก็เดี๋ยวจะไปเริ่ม phase สามแทนนะ ก็มีให้ทำอะไรบ้างนะ ไปรวมที่จุดรวมพลใช่ไหม เออไปหาดาวที่มันไม่เป็นมิตรกับเรานะ อันนี้เขาให้ปลูกต้นไม้ ให้หาสัตว์ที่มีอุณหภูมิสูงกว่าหกสิบโอเค อันนี้ให้ไปเก็บของนะ อันนี้ให้ไปไอ้ดาวสีแดง ไอ้กลุ่มดาวสีแดงเนี่ย ผมต้องใช้ hyperdrive สำหรับเข้าโซนแดงเนาะ ไม่งั้นมันจะเข้าไม่ได้ เนี่ยถ้าเราเปิด map มาดูใช่ไหม มันจะมีนี่สีเหลืองคือใครก็วับไปได้ สีแดงคือเราต้องอัปเกรด แล้วก็มีเขียวกับฟ้าไล่ไปเนาะ ต้องใช้คนละตัวกัน ซึ่งมันมี quest ใช่ไหม นี่ไง quest ไปดาวสีแดง เดี๋ยวก็ทำด้วยเนาะ อันนี้เขาให้เราขุดดินไปเรื่อยๆ อันนี้ให้ไปเรียนศัพท์ phase สามก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ ดู phase สี่ซิ phase สี่ให้ใช้ portal อันนี้ก็น่าจะต้องไปหานะ portal อยู่ไหนไม่รู้ เออสแกนสัตว์แล้วได้ สองแสนภายในครั้งเดียว อันนี้เราก็ต้องอัปเกรดเครื่องสแกนของเรา นี่ไง พอดาวสีแดงปุ๊บก็ให้เราไปดาวสีฟ้าต่อ เออ อันนี้ให้ไปดำใต้น้ำเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยทำเหมือนกัน อันนี้ให้เข้าหลุมดำ อืม ต้องไปหาหลุมดำด้วยเนาะ อันนี้ก็ใต้น้ำเหมือนกันนะ โอเค phase สี่จะเน้นใต้น้ำใช่ไหม phase ห้านี่ก็เหลือไม่กี่อันเนาะ ให้ไปสแกนต้นไม้ สแกนสัตว์หายาก ไปหา nanite แล้วก็เรียนคำพูดแค่นั้นเนาะ quest ที่เหลือไม่น่ามีอะไรมากแล้ว แต่ว่าวันนี้เราอัปเกรดพวกอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะไปสู้ยานแม่ก่อนนะ เดี๋ยวไปเรียกตำรวจมาก่อนเราก็ว่ากันเนาะ ไปทำให้มันห้าดาว เฮ้ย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  warp มาเจออะไรเนี่ย ยานโจรสลัด ราชาโจรสลัด ทีแรกผมว่าจะไปสู้กับบอสให้ตำรวจมันห้าดาวใช่ไหม แต่ว่าถ้ามันโผล่มาแบบนี้เราก็มาสู้ตัวนี้แทนแล้วกันนะ เขาให้เราลอดไปใต้ยานเพื่อทำลายโล่ใช่ไหม ครั้งที่แล้วเราแพ้เนาะ ไหนเอ่ยโล่ของมันนี่หรือเปล่า ตามไอคอนไว้หรือเปล่า ไหนลองดูซิ เฮ้ย missile ยิงใส่เรา ไหนอะทำไมยิงไม่เห็นเข้าเลย ต้องทำยังไงอะวิ่งชนอย่างนี้เหรอ โอเค มันเหลือครึ่งหนึ่งใช่ไหม เรายิงปืนทิ้งได้ไหม ทำไมยิงไม่เข้าเลยอะ อืม หรือว่าเราต้องทำลายโล่ให้หมดก่อน หมดหรือยัง อ๋อ มันมีชั้นสองข้างในด้วยนี่ นี่ไง ยิงไปนะ โอเค ยิงไป ยิงไป อีกอันนึง เออ หมดหรือยัง โล่หมดแล้วใช่ไหม ทีนี้เรายิงปืนมันได้หรือยัง นี่หรือเปล่าเนี่ยที่ลูกศรมันชี้ เออ มีอีกไหมอันนี้อีกเนาะ เออยิงเข้าไปมีอีกไหม นี่นี่นี่อันนี้อีกอันหนึ่งโอ๊ยคน เดี๋ยวถอยไปก่อนตั้งหลักก่อน ซ่อมโลด้วยอะ เอออยู่ไหนเอ่ย นี่ไงนี่ไงโลมันหรือเปล่า เราพลาดมันหรือเปล่าตรงนี้อีกอันหนึ่งเนาะ ชนเข้าไป มีสองฝั่งเหรอโล่เนี่ย โอเค โอเคโล่มันหมดแล้วนะ ยานพร้อมทำลายใช่ไหมเดี๋ยวเรายิงอันนี้อีกอันหนึ่งเนาะเออ โล่มันหมดแล้ว อีกอันหนึ่งโอเคหมดแล้ว ทีนี้โล่มันหมดแล้วให้เราทำลายยานมันได้หรือยัง ไหนไหนไหนมีอะไรอีกไหม เลเซอร์มันหมดหรือยัง นี่นี่นี่ตรงนี้ เออ แล้วก็ ตรงนั้นอีกอันหนึ่งเนาะ หมดหรือยัง เราโดนยิงไม่หยุดเลย เออ นี่ด้วยใช่ไหม ปืน ทำไมมันยิงไม่เข้าอ่ะปืนพวกนี้อย่าบอกนะว่ามันบั๊ก อุตส่าห์มาซะเท่เลยมาบั๊กเฉยเลย เฮ้ยตรงนี้อีกอันหนึ่งใช่ไหมได้ไหม นี่อันนี้ยิงได้เนาะ หมดหรือยัง ให้จัดการไอ้เจ้า fuel rod เพื่อทำ damage ใส่มันไหน fuel rod อยู่ไหน มีชี้ให้เราดูไหม fuel rod ไม่มีเหรออยู่ไหนอ่ะ อืมเดี๋ยววนหาก่อนนะ ไอ้ยานนี่ก็น่ารำคาญเหลือเกินไอ้ที่บินตามเราเนี่ย ทำลายทิ้งได้ไหม นี่ลำนี้ใช่ไหม ไวเหลือเกินนะถอยมา เอ้ายานมันก็ยิงไม่เข้าเหมือนกันอีก ทำยังไงล่ะทีนี้ อืม มา fuel rod มันอยู่ไหน fuel rod fuel rod ทำไมเราหาไม่เจอ fuel rod นี่เหรอไม่ใช่นี่มันปืน ไม่ใช่นี่ก็ปืน นี่ก็ปืน ผมว่ามันบั๊กแน่เลยอ่ะ มันเหมือนที่เราบั๊กตอนเราเจอ freighter รอบแรกอ่ะแล้วมันทำ damage ไม่เข้าอ่ะ อืมน่าเสียดายจังเลยนะสงสัยช่วยอะไรไม่ได้ เออ ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย fuel rod เฮ้ยมันมีเลเซอร์อีกอันนึงเดี๋ยวลองดูก่อนนะเผื่อจะได้ โอเค นี่ไง ได้แล้วใช่ไหม มีเวลา สามสิบ วิ เขาให้เราทำลาย Warp Engine ซะ Warp Engine Warp Engine อันนี้หรือเปล่า ได้ไหม ยิงไม่เข้าอ่ะ ต้องทำยังไงอ่ะ ดูสิ อืม มันบั๊กแน่เลยอ่ะ น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้ว น่าเสียดายจังเลย มันวาร์ปหนีแน่เลยอ่ะ เออ อืม หนีไปซะแล้ว แย่จังเลย ได้มาห้าแสนแต่ว่าดันติดบั๊กสู้ไม่ชนะ เออ ลองใหม่อีกรอบไหม หรือว่ามันเป็นที่ปืนของเราหรือเปล่า ปืนนี้มันอาจจะทำ damage ไม่ได้หรือเปล่านะ ผมต้องไปเปลี่ยนปืนเป็นอันอื่นหรือเปล่านะ งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวลองเปลี่ยนปืนดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาลองสู้ใหม่อีกทีหนึ่ง ถ้ายังทำได้นะ ไม่รู้ถ้าผมโหลด save มามันจะให้เราเริ่มใหม่หรือเปล่า มา รอบนี้ผมซื้อปืนใหม่มาละ เป็นปืนที่เน้นแบบยิงโล่แทนละ ถ้ายังสู้ไม่ได้อีกก็แปลว่าน่าจะ bug แล้วใช่ไหม นี่ผมเปลี่ยนเป็นปืนใหม่แล้วนะ damage มัน หกพัน แทนแล้วนะ เน้นโล่ ปืนที่แล้วเราเน้น damage แบบยิงเลือดใช่ไหม มาลองดูซิ จะ work ไหม เหมือนเดิมนะ เข้าช่องโล่ใช่ไหม แล้วก็ทำลายมันซะ นี่ไง ได้แล้ว น่าจะหาย bug แล้วไหม เฮ้ย แล้วเดี๋ยวเราก็วนไปอีกรอบนะ ไปทำลาย core ไอ้แก่นพลังงานมันเนาะ มันเหมือนไอ้หนังอวกาศเลยที่เราบินลอดใต้ฐานแล้วก็ไปทำลายไอ้แก่นพลังงานมันใช่ไหม เออ เท่ดีเนาะ โอเค เล็งดีๆ มา เลเซอร์ที่ห้า มา เหลืออะไรอีก เหลือปืนใช่ไหม ไหนเอ่ยปืนเขาอยู่ไหน นี่ไง แต่ปืนมันก็ยังยิงไม่เข้าอยู่ดีนะ ไม่รู้บั๊กหรือเปล่า อืม ช่างมันแล้วกันนะ อ้าว ทำไม ทำไมเลือดไอ้ยานไอ้นี่มันหมดแล้วอ่ะ ทำไมมันพังง่ายกว่ารอบที่แล้วอีกอ่ะ อ้าว นี่คือเราวาร์ปมาแพ้เหรอเนี่ย อืม ไหนมันยิงเครื่องเข้าไหม มันก็ยิงไม่เข้าเหมือนเดิมอ่ะ สงสัยบั๊กแล้วแหละผมว่า ดูสิ ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ เออ น่าเสียดายจังเลย สาว่าจะได้เจอ boss fight เท่ๆซะแล้ว ดันบั๊กเฉยเลย แต่มารอบนี้เราแพ้อีกต่างหากนะ เออ มารอบที่แล้วอย่างน้อยเราก็ชนะ นี่ไง เรามาถึงจุดรวมพลที่สามแล้วใช่ไหม อันนี้เป็น portal เนาะ แต่ว่าเราต้องซ่อมของเต็มเลย เออ ไหนดูรางวัลมันสิ รางวัลมันให้อะไรมา ได้อัปเกรดช่องมาเนาะ ผมอัปเกรดเทคโนโลยีแล้วกันนะ ช่องเก็บของเราไม่จำเป็นหรอก แล้วก็ได้ nanite มา ได้ที่ขยายช่องมา แค่นั้นเหรอ มีอะไรให้ใช้กับ portal ไหมนะ อืม โอเค ช่างมันแล้วกัน ไปทำ milestone อันอื่นนะ เฮ้ย แต่พอพายุมันหายแล้วดูดาวดวงนี้สิ มันเป็นดาวสีเทาทั้งดวงเลยอะ ตัวละครเราก็กลายเป็นสีเทาไปด้วยนะ แล้วต้นไม้มันก็มีอะไรไม่รู้เนี่ยไหลตามทางมันไปด้วยอะ เป็นดาวแบบดาวหลอนๆใช่ไหม ดาวนี้ เออ ดูสิ วิวมันหลอนมากเลยนะ วิวดาวเนี้ย มองไกลๆนี่นึกว่าเป็นป่าเลือดหรืออะไรสักอย่างเลยไหม เออ มีดอกบัวด้วย ไหนดูซิ โซนสีแดง มีอะไรน่าสนใจไหม ได้รางวัลมา รางวัลเป็น Anomaly Detector ใช้ทำอะไรได้เอ่ย กดสแกน แล้วก็ได้ Reactor อะไรด้วยไม่รู้นะ มา เราลองสแกนหาดูเนาะ Anomaly Detector โอเค เจอแล้ว มาดูซิ คืออะไรเอ่ย มีคนส่งข้อความมาหาเราอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็น Sentinel งั้นเหรอ พยายามจะติดต่อกับเรา เออ เขาไม่ได้โจมตีเราเนาะ ก็ลองเสนอความช่วยเหลือดูสิ อ้าว แล้วไงอะ วาร์ปหนีไปแล้ว แต่ว่าเราได้เส้นทางวาร์ปมานะ ไหนลองดูซิเขาวาร์ปหนีไปไหน นี่นี่เขาวาร์ปมานี้ เอาน้ำมันหมด เดี๋ยวขอเติมน้ำมันวาร์ปก่อนนะ โอเคมา เขาให้เราวาร์ปตามยานเราเมื่อกี้ไปตรงนี้ใช่ไหม ลองดูซิ ถึงแล้วเนาะ อยู่ไหนเอ่ย เออ ให้ไปหาสัญญาณ น่าจะตรงนี้ใช่ไหม นี่ วาร์ปไปเนาะ มา ลงมาถึงแล้วเนาะ หาที่จอดยานแล้วก็มาดูซิ คืออะไร จอดแถวนี้แล้วกันนะ ทำไมดาวดวงนี้มันดูน่ากลัวจังเลย มีอะไรม่วงๆเรืองแสงด้วย มาดูซิ มาดูซิ เฮ้ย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 โผล่มาก็เจอหนอนลอยได้เลยเหรอ แหม่ ไม่เป็นมิตรซะเลย โอเค เราไปตรงนี้นะ ร้อยเมตร นี่ไง สแกนก่อนเนาะ โอเค มาดูซิ เขาให้เราทำอะไร คุยกับไอ้ตัวนี้เนาะ เอาอันนี้มา อืม ต้องไปหาอะไรเนี่ย แอตแลนทิเดียมมาเหรอ เจ็ดสิบเอ็ด อัน เขาถึงจะคุยกับเราใช่ไหม อืม แล้วยานล่ะ เราคุยกับยานได้ไหม Glass Soul คือเราต้องซ่อมเหรอ คือยังไงอะ เดี๋ยวดูซิ Quick Transfer มาไว้ในตัวเราก่อนนะ แล้วก็อันนี้ Radiant Shard Invert Mirror แล้วก็ Harmonic Brain หามาจากไหนก็ไม่รู้นะ น่าจะให้เราซ่อมยานใช่ไหม ก็เท่อยู่นะ ยานสีเหลืองใช่ไหม นี่ไง Radiant Shard ตามสัญญาณไปเนาะ โอ้ ก้อนมาเริ่มเลย เฮ้ย นี่ไง ชิ้นส่วนมันใช่ไหม โอเค เราเก็บอันนี้มาด้วย เอา ช่องเต็ม โอเค เก็บมา เขาคงไม่ให้เราไปหาอะไรที่ไหนไกลหรอกมั้ง น่าจะอยู่แถวนี้แหละ Radiant Shard มา ขุดมันมา เฮ้ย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  ตำรวจมา ทิ้งทิ้งไปซะ โอ้ หนามากเลยนะ นัดละ สองพัน ยังไม่เข้าเลย โอเคมา Radiant Shard อันสุดท้าย นี่ไง ใช่ไหม Invert Mirror เฮ้ย ทำไมมันขยับได้ด้วยอะ ไอ้นี่มันหน้าตาเหมือนพวกไอ้ไวรัสเลยอะ ที่มันตัวเล็กๆอะ ขุดหาอะไรก็ไม่รู้นะ อืม เฮ้ย ตำรวจอย่าพึ่งนะ อย่านะ อย่านะ เออ เอามา มีตัวคลานได้ด้วย เฮ้ย ปล่อยไปนะ นี่มาดูซิ ให้เราโผล่อะไรเนี่ย ไฮเลน เฮียไรเบลน แล้วยังไงต่อล่ะ คือเราต้องบินไปตรงนั้นเหรอ คือให้เราวิ่งไปตรงนั้นเหรอนะ อืม Ancient Site ไหนมาดูซิเขาให้เราทำอะไรเอ่ย มี Knowledge Stone ด้วย คุยไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไร ไหนดูซิ ไหนดูซิ นี่ไง มันตอบสนองกับไอ item ในกระเป๋าเราเนาะ แล้วก็เราเอาสมองไปให้เขานะ แล้วยังไงต่อ นี่ไง Harmonic Brain ได้มาแล้ว ให้เราเอาไปติดตั้งที่ไอยานลำนั้นเนาะ โอเคมา ได้ item มาครบแล้วใช่ไหม มาลองคุยดูซิ ติดตั้งเรียบร้อย โอ้ ดูสิ ยานใหม่เราช่องเต็มเลย มีของอัปเกรดเต็มเลยดูสิ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย Anti Gravity อันนี้น่าจะเป็นที่ดีดยานเราใช่ไหม Engine อะไรก็ไม่รู้เนี่ย Atlas Sub Engine Propulsion มีโล่ด้วย มี Sentinel Cannon ด้วย ไม่รู้แรงไหมนะ Pilot Interface อืม บอกว่ายานมันจะต่อต้านเราได้ใช่ไหม แล้วก็กลืนกินเราด้วยเนาะ ไม่รู้แฮะ โอเค ที่เหลือก็ธรรมดา Phase Beam แล้วก็มีช่อง booster หนึ่งอันเนาะ เป็น B Class ซะด้วย ยานแพงมากเลยตั้ง สี่สิบ ล้านเนี่ย แถมคุมยานก็ดี hyperdrive ก็ได้ไกลด้วยนะ damage ก็น่าจะสูงด้วย เอามาเลยเนาะ เราย้ายไปใช้ยานลำนี้กันนะ มันดูเท่ดีด้วย อุ้ย ดูห้องคนขับสิ เท่มากเลย มา อ่า ไอ้ Gravity Well ก็คือเครื่องดีดยานแล้วเนาะ เฮ้ย ได้ยานใหม่เท่มาแล้ว เอาไปสู้กับไอ้ boss fight มันจะสู้ได้ไหมนะ หวังว่ามันจะไม่ bug อีกรอบนะ มาลองดูสิ นี่ เป็นไง ยานเท่ไหม มี booster ตั้งห้าอัน เราได้ยานใหม่มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปย้ายเทคโนโลยีจากยานเก่าเรามาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวว่ากัน เอ่อ quest ขุดดินเขาให้เป็นไอ้พวก อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ glyph ที่ไว้ใส่กับ portal อะ ผมจำได้ว่าตอนเราไปที่จุดรวมพล phase สามมันจะมี portal ใช่ไหมที่เราทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวลองเอาไปใช้กันดูนะ นี่เนาะไม่ต้องไปไหนไกลเลย มีคนทำ warp ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราก็ warp มาเลยเนาะ มาลองดูซิ ทางเข้ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ เออ นี่ไง โผล่ขึ้นมาแล้ว อ่า เราต้องเอาไอ้พวกเนี้ยมาซ่อมให้หมดทุกช่องก่อนเนาะ มันถึงจะใช้ได้ มาลองดูซิ มา ครบแล้วใช่ไหม มาดูซิ หลับตาลงเนาะ เมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ portal เนี่ย แต่ละดาวมันจะมีรหัสดาวเป็นของตัวเองเนาะ ถ้าเราจดไว้เราก็สามารถกลับมาที่ดาวนี้ตอนไหนก็ได้ผ่าน portal เนี่ย แล้วก็เราสามารถเอารหัสมาใส่ตรงนี้ได้เนี่ย แล้วเราก็จะ warp ไปที่ไหนก็ได้ในกาแล็กซี่เลยเนาะ ไม่ต้องสนระยะทาง เป็นวิธีแบบหาของที่ดีมากเลยนะ แต่ว่าผมไม่มีรหัสไปเมืองอื่นนะสิ ไม่รู้กดมั่วๆไปมันจะช่วยได้ไหมนะ จะไปโผล่ไหนก็ไม่รู้นะ อืม เนี่ยเขาบอกว่าเราไม่มีรหัสแบบสถานที่เจาะจงใช่ไหม เขาก็เลยสุ่มที่ใกล้ๆไปให้แทน เราลองเข้าไปดูนะ จะไปโผล่ไหนก็ไม่รู้ หวังว่าจะไม่ไกลเกินไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูก ไหนดูซิมาโผล่ที่ไหนเนี่ย ดาวอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยมีคนมาด้วย น่าจะหลุด map Expedition ไปแล้วนะ เออ โอเค ได้ Milestone เรียบร้อย เดี๋ยวขอขึ้นไปที่อวกาศก่อนนะ ไปดูว่าเรามาโผล่ตรงไหน ผมชอบเอฟเฟกต์มันมากเลยนะ เท่มากเลย ดูสิ ไอเอฟเฟกต์ portal มันอะ ปึ๊บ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  โอเค มาดูสิ เราอยู่ที่ไหนกัน ก็ดูไม่ออกอยู่ดีนะ ไกลมากเลย เราน่าจะหลุด map มาไกลมากแล้วตอนนี้ วิธีกลับก็คือน่าจะต้องกลับผ่าน Space Station อย่างเดียวละ แล้วก็ก่อนจบ part เนี้ยผมมีไอ Anomaly Detector อีกอันนึงเนาะ ไหนๆก็ไหนๆละ มาลองใช้ดูซิ จะเจออะไรก็ไม่รู้นะ ให้มันจูนสัญญาณเข้าไปเนาะ หวังว่าจะไม่ใช่ยานอีกลำหนึ่งนะ เพิ่งจะอัปเกรดไป ไหนดูซิ ดูซิ เจอแล้วเนาะ คืออะไรเอ่ย โอ้ เป็นไซโลของที่คนเขาทิ้งมาใช่ไหม ก็น่าจะเป็นแค่ เอ่อ พวกของหรือเปล่านะ นี่ไง ทอง แค่เนี้ย อืม อ่ะ ช่างมันแล้วกันนะ งั้น part นี้ผมก็หยุดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เราทำอะไรไปบ้างนะ สู้บอสแล้วเจอ bug ใช่ไหม ฆ่าไม่ตาย แล้วก็ได้ยานใหม่เนาะ กลับไปทดลอง portal ใช่ไหม ไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายครับ